โอ้โห นี่นะคะ นี่ค่ะ ไปเจอชีสลากาเลตนะคะ ลุงคิดแบบว่าอยากกินนะคะ ก็เลย จัดเลยเนาะ ใครที่ดูคลิปมาก็จะรู้นะคะ ท็อปปิ้งเขาก็จะมีนี่ค่ะ แตงดอง หอมดอง บางคนก็จะเรียกกระเทียมนะคะ แต่นี่เป็นหอมนะคะ รสชาติหอมเลยนะคะ หอมดองนะคะ ไม่ใช่กระเทียมโทนนะคะ กระเทียมก็น่าจะเป็นอีกรสหนึ่งหรือว่าเป็นกระเทียมอ่อนป้าก็ไม่รู้ค่ะ แต่ที่นี่เขาจะเรียกหอมดองนะคะ ข้างขวดเขาคือหอมดองค่ะ แล้วก็มันฝรั่งนะคะ ส่วนเครื่องของเรานี้ก็ตั้งตรงนี้นะคะ แล้วก็จะกินกับชาร้อนค่ะ นี่ค่ะ ชีส ลากาเลตนะคะ จะเป็นแบบนี้ โซดาก็อยู่ข้างนอกนะคะ อยู่ข้างนอกอยู่ นี่ ก็จะมืดๆหน่อยค่ะ มืดแล้วนะคะ เพราะว่าเกือบทุ่มกว่าแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะคุณคิดก็ไปเอาจานมานะคะ จานใส่ชีสแล้วก็เอาเบคอนไปย่าง ชีสก็ใส่นะคะ ก็มีจานย่างค่ะ ก็คือชีสย่างนั่นเองนะคะ ชีสย่างนั่นเอง
One for Betsy?
Yes.
Yeah.
นี่ค่ะ ก็จะย่างจนกว่า เอาเบคอนน่ะย่างให้หน่อยสิ แม่ย่างให้แต่ตัวเอง
Sure.
โอเคนะคะ ก็จะย่าง ก็ตอนนี้ก็ต้มน้ำร้อนค่ะ จะทำชาร้อน ต้มน้ำร้อนอยู่ ก็จะทำชาร้อนโซดาก็เห่า คือช่วงเย็นนี้เขาจะพาหมาเดินกันนะคะ โซดาก็จะทักทายนู่นนี่นะคะ อากาศข้างนอกก็จะอย่างนั้นนะคะ ก็จะมืดๆแล้วนะคะ ก็วันนี้มาแบบ
Raclette time, raclette time.
ดินเนอร์แบบ ยืดๆนะคะ นี่ ย่าง ลุงคิดก็จะชอบกินแบบชิลๆช้าๆใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าเวลาเขากินกับเพื่อนเขาที่สิโอ้โหชุดอลังนิดนึง คือชุดดินเนอร์ค่ะ เราจะมีชุดดินเนอร์นะคะ แล้วก็ชุด
Cocktail dress.
เขา ต้อง go เห็นไหม go to Titanic เขาจะมีชุดดินเนอร์แบบว่าอลังการมากเลย นะคะ
Good. Yours is a little bit smaller.
เนอะ ชุดดินเนอร์ ก็นี่ เอามัน ใส่ มีเบคอนย่างเลย เอาตรงนี้ไปมุมนู้นอ๋อนี่ตรงนี้ก็ได้เนี่ย มีสวยมีจานชีสโอ้โหมีองุ่นด้วย
Long time we don't eat cheese.
อ่า ฮะ
Huh?
ใช่ค่ะ
Miss that.
ใช่คิดบอกนานมากไม่ได้กินชีสนะคะไปอยู่อุบลไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่แต่ป้าก็พยายามน่ะกินใส่กุ้งอุ้ยอยากกินเปรี้ยว with onion ทำไม not garlic
No, they call them cocktail onions.
อือฮึ cocktail onion เปรี้ยว อุ้ยอันนี้แตงดอง
Hey, nice.
ชาดำ มันจะมีชาเขียวชาดำใช่ไหมคะลุงคิดก็ไม่ชอบชาเขียวเขาจะชอบชาดำ ของลิป ตัน
I like Cha Kiao, but not with eat together. For me, not match. Because the Cha Kiao is too strong taste.
ใช่
Right?
กลิ่นมันจะฉุน
Potatoes are good. Wow.
กล้องจะเหลืองๆแล้วนะคะ
Baby potatoes, you try already?
ใช่ อันนี้ลู
Mm. Very good.
กมันฝรั่ง baby potato
The cheese is ready.
อ๋อ
You want them where?
โอเคเอาลงเลย
On the potato?
Yes นี่อือฮึ เขี่ยเลย ขอบคุณค่ะ แตง
Okay.
แตงเกลียว
Good cheese.
ชีสอร่อยใช่ไหม
Mm-hmm. Nice.
อุ้ยหอม แต่ตอนย่างมันจะระเบิดหน่อยนะคะ พวก
It's a bit stronger cheese. It's stronger than the one we had before.
สตรองเห รอ
Yeah.
ผมคิดบอกว่า มันแรงอ้าวไม่มีมีดเหรอ
What do you need?
Knife
No.
ยูไม่เอาใช่ไหม knife
No.
โอเคลุงไม่เอา เอามาเผื่อแล้วแต่ไม่เอาดี จะได้ไม่ต้องล้างเยอะ ลุงคริสบอกว่ามันจะรสชาติเข้มข้นกว่าที่แม่เขาเอามาให้ Raclette นี่มัน different เหรอ Raclette เนี่ย different
Yeah, they have different raclette. Ooh.
อ๋อ เหมือนมาม่าใช่ไหม
Oh, they have different rock. Yeah.
ลูกไลมาม่านะคะเขาจะมีหลายรสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหโอ้
Yeah, different, eh?
อันนี้กลิ่นฉุนมาก
I like it.
โอ้กลิ่นขึ้นจมูกเลยอะ โอ้กลิ่นฉุนมาก โซดาก็จะหาเฝ้า เอาขาไปพาดไอ้ รั้วค่ะ หันซ้ายหันขวารอเห่าชาวบ้านเขาค่ะ วิฉุนเนาะอันเนี้ย
You like it?
วิแบบฉุนแล้วแบบ มันแรงอ่ะ มันแบบโอ้โห
Strong.
strong
Mm-hmm. Strong taste.
เออ รสชาติแรงมากเลย ถ้าเป็นมาม่าก็เป็นมาม่าแบบไม่ใช่มาม่า รสต้มยำไม่ใช่มาม่าหมูสับอะค่ะ เป็นมาม่าต้มยำเลยอะ โอ้โห แต่แพงนะคะ เนี่ยที่เห็นเนี่ยค่ะ ไม่กี่ชิ้นเนี่ย เดี๋ยว1,400อ่ะ แต่อาหารบ้านเขาค่ะ นานๆเขากินบ่อยก็ไม่ไหวค่ะ เนี่ย แค่ไม่กี่ชิ้นนะคะ ไม่รวมเบคอนไม่รวม พวกนี้นะคะ เฉพาะชีส กูดเนาะ
I like it.
คิดชอบ เอาเบคอนไม่เอาย่าง
You know, I like strong cheese.
คิดชอบชีส ฉุนๆค่ะ Who want you want or I want today cheese?
You ready? Huh?
ไอเดียป้า ลุงคิดบอกว่า ไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วบอกอุ้ยฉันเห็นชีสลากาเลตอ่ะ
I think I told you last week. Ah,
น่ารักวิก
Betsy, I see raclette cheese. Yeah?
จะมา บอก
And then you cannot forget that. Yep. Mm.
แต่ก็แพงเนาะแพงไหม
Yeah.
แพงนะคะ แต่นานๆกินค่ะ กินบ่อยไม่ไหว
Buy one get one free.
ใช่ นี่ขนาดไปซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ แต่แบบว่า เขาก็เอามามัดรวมกันนะคะสองอันนะคะ ก็คืออย่างเงี้ย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเขามัดรวมกันอย่างเงี้ย เนี่ย อันเนี้ยเซตเนี้ยประมาณกับ300นะคะ buy one get one free คือเขาขายเป็นชิ้นน่ะ ชิ้นละ100กว่าบาท ประตูบ้านนี้มีสี่ด้านเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะสี่มุมเลย มี FC บางคนบอกว่า ป้าเพชซี่ เห็นบ้านของป้าเพชซี่อ่ะ Why have door a lot ประตูเยอะจัง มีประตูเดียวก็พอ She say one more door enough
One door.
เขาบอกว่า
Oh.
if you have more one door for กุ๊กกิ๊กเขาบอกว่ามีประตูมากกว่าหนึ่งอันน่ะ มันจะมีชู้ จะมีกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ย ป้าไม่ได้ถือแบบนั้นนะคะ อันนี้ต้องบอกFC ทางบ้านที่แนะนำมานะ คือคนเชื่อไม่เหมือนกันเนาะ อย่างหมู่บ้านที่ป้าอยู่เนี่ยค่ะ 400 กว่าหลังคาเรือนนะคะ ประตูของเขาแต่ละบ้านนี่ค่ะ ไม่ต่ำกว่า3ค่ะ อย่างบ้านที่ป้าเพชซี่อยู่ใน1 2 3ค่ะ4นะคะ และบ้านที่ป้าสร้างก็4นะคะ เพราะว่าเขาเชื่อว่ายิ่งประตูเยอะเงินมันจะเข้าหลายทางนะคะ ยิ่งมอดอก็มันนี่คำ
The money flow, the cash flow.
มันจะคำมาละ
Mm.
มันจะมาหลาย
Yeah.
ทางนะ คะที่เขาเชื่อกันแบบนั้นนะคะ
Yeah, I think so too.
ในหมู่บ้านจัดสรรทุกหมู่บ้านเลยนะคะ ที่เชียงใหม่ที่ป้าอยู่หรือที่ป้าเช่าที่หัวหินเนาะ
Yeah.
เขาจะมีมากกว่า1ประตูนะคะ เขาบอกว่าทำไมไม่มีประตูใหญ่อันเดียวและประตูตรงลานจอดรถไม่ต้องเอานะคะ คือป้าทำบ้านเหมือนบ้านจัดสรรนะคะ บ้านของป้าเพราะว่าคือยุคใหม่เขาเป็นแบบนั้นนะคะ เขาจะเชื่อว่าประตูหลายทางน่ะเปิดรับเงินหลายทางนะคะ แต่แบบโบราณน่ะเขาอาจจะไปคิดว่า คือคนมันจะมีกุ๊กมีกิ๊กน่ะ if people จะ have กุ๊กกิ๊กนั่นคือมันเป็น from behavior เนาะ
<laughs> Yes.
มันเป็นนิสัยของแต่ละคน
Yeah. Yeah.
มากกว่า
Not because they have more doors.
ใช่ ไม่เกี่ยวกับประตูนะคะ ป้าเพชซี่ขอบอกว่าไม่เกี่ยวกับประตูเลยนะคะ
Ah. Mm.
ต้นหม่อนเหมือนกันนะคะ ที่เขาบอกว่ามีต้นหม่อนละคนนั้นคนนี้จะเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงไม่มีต้นหม่อนคุณก็ต้องเสียชีวิตนะคะ เพราะว่าถ้าถึงเวลาคุณก็ต้องไปนะคะ อะไรก็ลังไม่อยู่ แต่ถ้าคุณไม่ถึงเวลานะคะ โดนตีโดนอะไรคุณก็ไม่ไปนะคะ เพราะยังไม่ถึงเวลาของคุณนั่นเอง เบื้องบนเขายังไม่มาเอานะคะ ก็เหมือนกันนะคะ มีประตูเนี่ย มีประตูบานเดียวหรือประตู2บาน3บาน4บาน5บาน ถ้าคนของเรามันไม่เจ้าชู้หรือว่าตัวเราเองไม่เจ้าชู้ไม่อะไรนะคะ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ มันอยู่ที่นิสัยนะคะ อยู่ที่นิสัยมากกว่า มันไม่เกี่ยวกับประตูหรือว่าต้นไม้เลยนะคะ ต้นไม้มันก็คือต้นไม้ บางคนมีความเชื่อ แปลกๆ ก็ไปตัดต้นไม้ทิ้งไปทำร้ายมันนะคะ ทั้งที่มันก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ มันก็เป็นแค่ต้นไม้ มันก็อยู่ของมัน ตอนเช้ามันก็รอรับแสงแดด ออกดอกออกผลให้เรากินเนี่ยอยู่ๆเรามีความเชื่อบ้าๆบอๆนะคะ เอ้ย ไม่ใช่บ้าๆบอๆ คือมีความเชื่อแปลกๆนะ ก็ไปตัดไปทำร้ายมันนะ ทั้งที่มันไม่รู้เรื่องอะไร มันก็คือต้นไม้ เบื้องบนเขาก็สร้างมาอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราไปมีความเชื่ออะไรที่แบบว่า แปลกๆอ่ะ มันก็เหมือนเราไปทำร้ายธรรมชาติหรือทำร้ายสิ่งของบางอย่างโดยที่ตัวของสิ่งของหรือว่าต้นไม้นั้นมันไม่รู้เรื่องเลยโซดาอย่าเข้าบ้านนะ ลุงคิดก็ยังมัดเอวโซดาเซ็กซี่อยู่นะคะอ่ะโซดาเข้าบ้านไหมลูกอ่ะเข้าไหมอ่ะเข้ามาอือฮะมาแล้วค่ะนางก็มัดเอวเหมือนเดิมนะคะเอาวันนี้ไปหาหมอมาไปเช็คแล้ว แผลแห้งลงค่ะยังลูกเดียว เดินไปหาข้าวก่อนยังไม่ได้ทำข้าวให้กิน ชุดป้าเพชซี่ก็ดูแปลกๆมากเลยนะคะวันนี้ คือกางเกงตัวนี้มันใส่สบายนะคะ
She say everything fine?
เราใช่
Doctor?
มันใส่สบาย มันเหมาะสำหรับมากินแบบเมนูมันๆอะไรเงี้ย
Mm.
โซดาก็มัดเอวเซ็กซี่อย่างเหมือนเดิมอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมนี่ อยู่ตรงมันจะไหลตรงตูดเลยลุงคิดอะมัดยังไงอะแผลตรงนี้แต่ไป มันไปอยู่ตรงก้นโซดาตลอดแล้วมันไหลอ่ะมันหิวข้าวเหรอลูก เดี๋ยวรอแป๊บ ไปทำข้าวให้โซดาก่อนดีกว่า หิวเหรอ เดี๋ยวทำให้เลย แป๊บหนึ่ง กินคำหนึ่งก่อน นางเดินไปดูจานนาง จานนางมีแต่น้ำ ก็ตั้งแต่ FC อ่ะทางบ้านแนะนำมานะคะ ว่าให้วางน้ำไว้ตลอดกับโซดา มันได้ผลนะคะ โซดาแบบดื่มตลอดเลย ทำให้เขาดูไม่ร้อน ก็ ความเชื่อของแต่ละคนเนาะเราก็ไปว่าเขาไม่ได้แต่ว่าเราจะเอาความเชื่อของเราไปบังคับให้คนอื่นเขาเชื่อด้วยก็ไม่ได้อีกอะนะคะ แต่ทีเนี้ย ป้าเพชซี่คิดอยู่อย่างนึงนะคะว่า คุณเชื่อแบบไหนมันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ สังเกตไหมคนที่เขาไม่เชื่อจะไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาเลยนะคะ มันเป็นเหมือนจิตวิทยา แต่ทำไมแปลก you believe ว่า you จะ win ลอตเตอรี่ ใช่ไหมเคยคิดว่าอุ๊ยฉันอยากกับโอ้โหลุงคิดเอา เบคอนมาอะไรนักหนาเนี่ย
Mm-hmm.
you ไม่เอาเหรอ
No,
เหรอ
fine.
เอามี อยู่
I'm full.
สตาร์ทอิ่มแล้วโอ้โหชีสอันนี้นั่นเนาะ
Yeah.
ชีสอันนี้ strong
Very strong.
strong มาก เลย
Very, very strong.
ก็นั่นนะคะ ความเชื่อ คือคนไทยเราก็จะมีความเชื่อ ที่ไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็จะเชื่อตรงนี้ตรงนี้บางทีเชื่อมากนะคะ มันทำให้ชีวิตขาดสีสันเนาะ When you believe something too much มัน make your life no have color, no have color
No color.
Only แบบว่าอุ้ยอุ้ยไม่ได้อยู่ในมันอยู่ในกรอบเกินนะคะ แต่ถ้าเรา
Ah.
ไม่ต้องเชื่ออะไรมาก แต่เราไม่ได้ไปทำร้ายใครอย่างนั้นนะโอเค มากกว่านะคะ แต่ว่าโอ้โหเรื่องประตูเนี่ย หมู่บ้านนี้นะคะเขามีประตูมากกว่า <laughs> 3ประตู ทุกหลังค่ะ
Mm.
เขาเห็นเขาอยู่กันดีมีสุขนะคะ ยิ่งเจ้าของบ้านบาเบซี่เนี่ย ที่เช่าเขาอยู่นะคะ มีตั้ง6-7หลังในหมู่บ้านเนี่ยเป็นคุณหมอเนี่ยค่ะ บ้านคุณหมอเองก็โอ้โห 3-4 ประตูนั่นค่ะ หลังนี้4ประตู 1 2 3
And second floor have doors too. Mm-hmm.
แล้วประตูด้านบนอีก โอ้โห เยอะเลยนะคะ เขายิ่งรวยค่ะ แบบเขาทำประตูเยอะๆเพื่อเงินเขาจะได้เข้าหลายทางนะคะ ไม่ได้เข้าทางเดียว มันก็สมเหตุสมผลนะคะ โอเค พอละ เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนก็
Mm-hmm.
ขอฝาก ดินเนอร์
Kin cheese strong.
ชิดแรงมาก คือ
Huh?
แบบถ้าเป็น
Not easy. Not easy. Something is too strong for you, huh?
ใช่ มัน strong มากนะคะ ถ้าเป็นส้มตำนี่ก็เผ็ดจัดเลยนะแบบเป็นชีสที่เผ็ดจัดอะแรงทั้งกลิ่นแรงทั้งรสชาติ ไม่เหมือนนะที่แม่อยู่ กิฟอัตไม่เหมือนที่แม่ลุงคริสส่งมาให้เลย
No.
โอเคเดี๋ยวเราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบา
See you.
ย
Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะโซดาก็นอนรออาหารอยู่ตรงนี้เดี๋ยวป้าเพชซี่จะไปทำให้นะคะ แผลนางก็ดีขึ้นนะคะ คุณหมอบอกอุ้ยแผลดีตอนนี้ก็เว้นวันไปนะคะ แล้วส่วนผ้าสกอตที่ลุงคริสนะคะ ตอนแรกก็จะพันอยู่ตรงขาวๆสกอตเทป ตอนนี้โซดาเดินไปเดินมา ก็มาอยู่ตรงก้นแล้วนะคะ นี่ค่ะนางเริ่มอ้วนขึ้นค่ะนางนอนหลับกินแซบค่ะช่วงนี้นอนหลับแล้วก็กินแซบดีมาก เพราะว่าอยู่บ้านหลังนี้โซดาไม่ร้องเลยเนาะ 4 o'clock ไม่ร้องเลยนะคะ แต่บ้านที่อุบลไม่รู้ไปอะไรตี 4ทุกวันค่ะไม่รู้ใครมาหยอกนางหรือเปล่า นางจะร้องเพื่อจะวิ่งหน้าตั้งเข้าไปในห้องเรานะ แต่ที่นี่นาง กินหลับเอ้ยกินหลับ <laughs> กินอิ่มนอนหลับ อุ้ยลุงคริสมันเค็มเบคอนน่ะ อุ้ยลุงคริส
<laughs>
น่าเกลียดว่ะ
Every dog love bacon. Yeah.
ไอ้กิ๊บโป้งอยู่ละ
<laughs>
under โป้ง
Unfriend.
unfriend
Unfriend. Okay.
unfriend ลุงคริสละ ไป cook for โซดาเลย
Will do.
เดี๋ยวจะเคลียร์ตรงนี้เอง
Noted.
Yes sir no test สิ
Yes, sir, noted.
เออ เออ สรุปอันนั้นน่ะ เออ ค่าไฟเขาคิดเราเพิ่มนะคะ เดี๋ยวคุยคลิปต่อไปดีกว่า